ผมเนาะอ่าแอดมินกับ
สามเจ็ดมหาเฮง
อ่าศูนย์ศูนย์
เอ้าศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดครับผม
แม่ตานี
เขาเต็มเต็มเด้อแตกสามตัวนะครับเด้อ
แตกสามตัว ป้า ที่โทษโอ้โอ้แม่ตานีป้าที่โทษแตกสามตัวตัวนี้
ท้ายสองตัว
ห้ามกระพริบตาครับผม ห้ามกระพริบตาครับ
มาแล้ว
หมุนได้บ่ล่ะพี่น้อง
อืม
<laughs> รอครับบนรอลุ้นอย่างเดียวพี่น้อง หายใจบ่ทั่วท้อง
รางวัลเลขท้ายสองตัว
เนาะครับเนาะ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้า ห้า
เก้าห้า
เก้า ห้า ฟังอีกครั้งนะคะ
พี่น้อง
เต็มเต็ม
รางวัลเลขท้ายสอง
สุดยอด
เต็มเต็ม
ตัว
สุดยอด
งวดวันที่หนึ่ง
เต็มเต็มค่ะเก้า
สุด
พฤศจิกายนสองพัน
ห้าเก้า
ยอด
ห้าร้อยหกสิบสี่
ห้าเก้าห้ามหาเฮง
เลขที่ออก
ยอดยอดกฐิน
เก้าห้ายอดกฐิน
เก้า ห้า
อ่า ผู้ตาให้
เก้า โอ้
รางวัลเลขหน้าสาม
ฝากไปแม่
ฝากไปทำบุญบ้านแอดมินเก้า
ตัวรางวัลเลขท้ายสอง
เก้า
สิบ
ตัว
สิบห้าบาท
ห้าบาทพี่
และรางวัลเลขท้ายสอง
นี่
น้อง
ตัวออกไป
ก็มีมหาเฮงเอ
ครับผ้
ครบแล้วนะคะ
ยเก้าห้า
มเก้าห้าออกเต็ม
ต่อไปจะทำการออก
มาเต็มเต็ม
เต็มครับผม
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
เก้าห้ายอดกฐินปูตาฝากไป
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะคะมีสองรางวัลค่ะ
เก้าห้าเก้าห้าโอ้
เขาเต็มเต็มครับผมเนาะพี่น้อง
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
เฮ้ เฮ้
เฮ้
อืม
ครับผมครับผมโอ้ยเขาเต็มเต็ม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งครับบาทเนี่ย
เก้าห้าแตกมาแล้วค่ะ โอ้เก้ามาแปดกับเก้าเสียจวน
ครับผม
โอ
ครับผม้เก้ามา
ปูตาแม่ปู
เก้าห้าครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหก
ส่งมานะบอครับ
อ่าเฮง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 
หลักค่ะ
อย่า
ตกลงที่
ค่ะ
ลืมนะครับอย่าลืมเก้าห้า
รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
พี่น้องเฮสนั่นได้ละงานนี่ ปูตาฝากเนาะครับเนาะเก้าห้า
อืม อืม
เก้าห้า
ค่ะ เก้าห้ามา เฮ้บอบัดนี้มาหาเฮง
เขาเต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเฮทั้งประเทศครับผมจะบอกให้ได้ถ้าว่าเก้าหาเนาะครับเนาะ
อืม ค่ะแม่น
พี่น้อง
ตาหลายมือแล้วเนาะมาหาเฮงเนาะ
ครับผม
ขณะนี้นะคะมีกลุ่มมิจฉาชีพค่ะใช้อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมากหรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้นะคะโดยให้มีการโอนเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำหรือสอบถามข้อมูลทางการเงินขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อ
ให้ไป ต่องวดพุ่นเนาะ คิวที่ห้า เนาะครับเนาะ ห้าเก้าแปดอะไรนี่เลย
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะกับทุกๆท่านเนาะค่ะ
นะคะ หากพบเบาะแสโทรแจ้ง
ครับผม
เนาะมาหาเฮงเนาะ
ศูนย์สองห้าสองแปดเก้าเก้าเก้า
ครับผมยินดีด้วยนะครับเนาะ
อ
เก้า ตลอด ยี่สิบืสี่ชั่วโมงค่ะ
ม
ครับผม
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการ
อู้ยพี่น้องเอ้ย มีโชคมีหมันนำกันทุกคนนะเนาะครับเนาะ
จะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่าง
พี่น้อง มาเบิง
อืม
ค่ารถแม่สมพร
หากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
เป็นจังไดพี่น้อง
อืม
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ปูให้เก้าสิบห้าครับผม
อืม
นี่ อ่า ให้ค่ารถแม่สมพร เนาะครับเนาะเก้าสิบห้าให้ตรงไปให้พ่อก็เป็นตีอยู่เก้าสิบห้าเก้าหนึ่งห้าอยู่หัน
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจาก นายจำเริญโพธิยอด
ปูให้คักๆพี่น้องเอ้ยบ่รู้
รองปลัดกระทรวงการคลัง
อืม
อ่าบ่มีผิดบ่มีผิวได้พี่น้องเก้าสิบห้า
หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านทรัพย์สินค่ะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
ปูให้ตรงๆพากันไป เนาะครับเนาะ
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัล
โอ้ย
อุ้ยออกงามคักมหา
ในหลักใด
เฮทั้ง
เฮง
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียง
ประเทศ
ออกงามคักมหาเฮง
ลำดับก่อนหลัง
ครับผม
แล้วนำลูกบอลที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
เออ
แม่สมพรนี่สิ
ครับผมเก้าห้าปูให้แม่สมพร
เก้า อืม เย็นวันที่ยี่สิบเก้าก็เหมือนกันนะมหาเฮง
อ่าค่า น้ำมัน
โอ
ท่านประธานกรรม้การเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้ว
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
นะคะ
ฮอดแท้เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
อืม
ก็พากันไปตีนะครับพากันไปตีมั้งนะอ่าแอดมินก็วิเคราะห์ออกมาเก้าหนึ่งห้าเก้าห้า
ได้หมายเลขสี่ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าเนาะสิบห้าเนาะครับเนาะ
นางสิรินาถโกมารกุลน
เขาเต็มๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นคร
เนาะ
ผู้อำนวยการสำนัก
เฮทั้งประเทศ
ครับผม
วินิจฉัยความผิดวินัยการเงินการ
เฮเบิดมหาเฮง
เฮ้หมดเลยครับ
คลังนะคะ
แอดมิ
จะ
ว่า
นก็เฮเหมือนกัน
เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่ก็มีลอตเตอรี่แล้วแม่ครูก็น่าจะโดนเยอะอยู่นะได้เยอะ
โอ้ยเต็มเต็มเจวัดแห่งคักบ้านอ่าทะเบียนรถอีกต่างหาก
เออ โอ้ทะเบียนรถ
เจวัดเพิ่นอันเนาะครับเนาะ
อืม
ปูให้ค่าน้ำมันแม่สมพรมา
แมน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 
กลับบ้านเนาะครับเนาะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เก้าห้า โอ้ปู่ค่ายค่ายร่มไซไหมมหาเฮง
เก้าสิบ
ได้หมายเลข
ค่ายร่ม
เข้าเต็มเต็ม
สามค่ะ
ค่ายร่มไซเข้าเต็ม
ค่ายร่มไทร
กรรมการออกรางวัลประ
เต็มค่ะท่านผู้ชม
ค่ายร่มไทรกับเขาเต็มเต็มนะครับ
จำหลักพันนะคะ
ติ๊ก
เด้อ
ผู้แทนภาคประชาชนค่ะ
ถูก
อ่า
อืมปู่ติ๊กถูก
นางสาวจุรีรัตน์เกตมณีผู้ประกอบอาชีพ
ติ๊กถูกไข่เรียบร้อยแล้วครับเนาะพี่น้องค่ายร่มไทร
ค่ายร่มไซค่ะเมื่อเช้านี้
ค้าขาย จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ค่ายร่มไทรครับผมเนาะ เขาเต็มเต็มไม่ต้องกลับจักเม็ด
อื มค่ายร่มไทร
นะครับ โอ้เขาหลายสำนักที่พี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีโชคมีลาภครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่า
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เก็บกดไม่อยู่เลยงานนี้
อืม
อ่า ปูอ่า
ได้
ปูห้าเจ็ด
หมายเลข
ปู
แปดค่ะ
หก
ห้าเจ็ดแปด
ปูห้าเจ็ดแปด
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
นะ
เน้น
หน่วยนะ
ครับเนาะ
ย้ำบนนะคะ
คะ นางวัน
ครับผม
ปูห้าเจ็ดแปดบนค่ะ
เพ็ญอัญชุนเดชะค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่ง
บนนะคะปูห้าเจ็ดแปด
ครับผมห้าเก้าเก้าห้า
ประเทศไทย จะเป็นผู้เสี่ยง
โอ
มี
ลูกบอล้เป็น
ย
สองหางแล้วนะ
ลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ห้าเก้าห้านะครับเนาะปูห้าเจ็ดแปดตามต่อนะครับเด้อตามต่อ
อืมปูห้าเจ็ดแปดค่ะ กดติดตามไว้ค่ะ
นะครับปูค่ายร่มไส้กับเขา
ค่ะ
อ่า มีหกศูนย์กับอ่าเก้าห้าเนาะเขาเต็มเต็มเลยไม่ต้องกลับพ่อเม็ด
อืม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แม่สมพรพี่น้องเอ้ยแอดวงกลมเย็นวันที่ยี่สิบแปดในคลิป
เนาะ ปูไห่ครับค่าน้ำมัน
แอดมินวงกลมแดง
ได้
มาเมื่อนั้น
จึ้งครึ่งอยู่
หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
คักแน่คักแน่
บ่ได้จับแก๊กเม็ด
ผู้แทนกระทรวงการคลังนางสัญญาชัยเชียงของผู้อำนวย
ค่ะ ค่ะ
ปูให้แม่
การกองบริหาร
ชัดเจ้า
สมพร
การเบิกจ่ายเงินเดือน
เนาะมาเองเนาะ
ครับผม
ค่าจ้างบำเหน็จบำนาญค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
โอ้ดีใจรับเด้อพี่น้องเด้อทั่วประเทศ
ค่ะ
ไผก็จะมีโชคมีลาภนำกันนั่นล่ะ
แม่สมพรคงจะเฮแล้วทีนี้
ครับผมเนาะ เอาเต็มๆไปนี่ก็จักสิว่าไงแล้ว ว่ารอรุ่นรางวัลที่หนึ่งนำกันครับ อืม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
อะไร
แม่ของสรุปที่จะเขียนให้
เออมันมีอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ได้ หมายเลขหนึ่งค่ะ
สรุปมือเสาห้าเก้าเก้าห้าก็มี
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ
อืม
ดรชินพลจงประเสริฐค่ะ
มี
ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทคริสตัลซีลค่ะโปรเฟชชั่นอลคาร์โคติ้งจำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เนาะครับเนาะมารอรุ่นรางวัลที่หนึ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเนาะ
สองตัวล่างเก้าห้าเนาะมาหาเองเนาะ
ครับผม
โอ้หลายสำนักเสียจวนก็แปดกับเก้า
ครับผม
เสียจวนวิ่งแปดกับเก้า แม่ครูหอมหวนหนึ่ง
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
ห้าเก้า
มือเศร้านี่ครับผมเนาะ
ได้หมายเลขสองค่ะ
มือเศร้านี่
มีอ่า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
ชูมือคือกันแต่ที่แน่ๆก็คือ
ผู้แทนสื่อมวลชนค่ะ
ให้ค่าน้ำมันแม่สมพร
ศิลปินนักร้อง
อ่าเต็มเต็มเก้าสิบห้าบาท
คุณพันธ์วรการ จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
นะครับเนาะ มารอรางวัลที่หนึ่งด้วยกันครับอาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง เด็กวิ่งเสียจวนกับเข่านะครับเนาะ
ค่ะ
เก้ากับแปด
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้วค่ะ
อืม เสียจวนเก้ากับแปด
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง
รอนะครับรอรางวัล
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้
มาแล้วรางวัลที่
ที่หนึ่ง
ภายในนะคะเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
หนึ่งมาแล้วรางวัลที่หนึ่งโอ้โห ล่างเฮไปแล้วหมาเอง
รางวัลใหญ่
ได้ทราบพร้อมกัน
เก้าห้า
รางวัลใหญ่ที่ซ่าแน่เด้อ
ทั้งหกหลักค่ะ
แอดก็มีเหมือนกันนะคะลอตลอตเตอรี่
ครับเด้อ
<laughs> หยิบกับแม่ครู
ครับผม
เฮเต็มเต็ม
เฮ้เต็มเต็ม
ด้วยขณะนี้นะคะอุปกรณ์ออกรางวัลในหมายเลขสี่ค่ะไม่ไม่สามารถเปิด ลูกบอลหมายเลขได้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการค่ะ
พี่น้องเอ้ ยเต็มเต็มเลยได้พี่น้องเด้อ
เก้าห้า
เก้าห้าครับผม บ่มีอิหยังมาแกนจักเม็ด
ค่ะ
ให้แม่สมพรค่าน้ำมันกลับบ้านเก้าสิบห้าบาท
แมน เก้าสิบห้าบาท
ด้วยอำนาจและหน้าที่ของท่านประธานกรรมการนะคะในขณะที่ทำการออกรางวัลค่ะหากปรากฏว่ามีอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องนะคะให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ
นะครับเนาะ อ่า งานนี้พี่น้องเอ้ย เก้าสิบห้าบาท
เก้า ห้า
ขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการนะคะได้เปิด
มารอรุ่น สิแตกว่าแตกสามตัว
ลูกบอลหมายเลขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หรือว่าจะทั้งบนทั้งล่าง
หรือว่าจะมาบนมาล่างครับต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วย
อืม อื
นะครับเนาะ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
เฮ้จนจนแล้วพี่น้องเอ้ยงาน
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับ
เลขที่ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์
ศูนย์สามเจ็ด
สามเจ็ด
ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ศูนย์สามเจ็ด
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ศูนย์สามเจ็ด
เลขที่ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดครับผม
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ศูนย์สามเจ็ดครับ มีศูนย์จริงๆด้วย
เลขที่ถูกรางวัลคือ
โอ
ปู่ปู่ตาบอกว่าศูนย์ข้างบน
ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหกและศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปดศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปด
นะครับเนาะศูนย์
เก่าหาย
ศูนย์สามเจ็ดพี่น้อง
โอ้
เนาะครับเนาะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
สามเจ็ดเออ
เอาครับผมเนาะอ่าแอดมินกับ
สามเจ็ดมหาเฮง
อ่าศูนย์ศูนย์
เอ้าศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดครับผม
แม่ตานี
เขาเต็มเต็มเด้อแตกสามตัวนะครับเด้อ
แตกสามตัวป้า ดที่โทษโอ้โอ้แม่ตานีป้าดที่โทษแตกสามตัวตัวนี้แอดเพิ่งจะนึกออก
แตกสามตัวก็มีพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยแตกสามตัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แม่ตานี แม่ตานี่มหาเฮงพาไปขอ โชคขอลาภเมื่อนั้นพี่น้อง เอฟ ซี
แม่ตานีครับ
แม่ตานี
แม่
จำได้ว่าพี่น้อง เอฟซี
แม่ตานีได้เจ็ดศูนย์สามนาะครับเนาะ
ป้า ด แตก
เลขออกเอ่อศูนย์สามเจ็ดบ่
แมนแมนแมน
ศูนย์สามเจ็ด ออกตดพี่น้องเอ้ย เนาะ
อืม
พี่น้องศูนย์สามเจ็ดเขาเต็มเต็มเด้อแม่ตานีนะครับเนาะอ่าบอกแล้วว่าขอรางวัลที่หนึ่ง
อืม เออเพราะว่าขึ้น
เพิ่นก็ให้อีดีเนาะครับเนาะ
ขึ้นขึ้นตัวเลขชัดแจ้วอีหลีนะมาเองเนาะ
เนาะครับเนาะเพิ่นให้อีดีครับผมเนาะเขาเต็มเต็มเด้อพี่น้องแม่ตานี่เดี๋ยว
โอ้โห อืม
รอติดตามไปน้ำกันสำหรับแม่ตานี่ครับผม
รอติดตามค่ะ ค่ะ
ก็อีกสำนักหนึ่งนะครับเนาะที่เราสามเจ็ด
ปูปูสี่เจ็ดสอง
กับ ปูสี่เจ็ดสองนะครับเนาะ
เพิ่นให้บนมาห้าสามเจ็ดค่ะ
ครับผม
มันให้บนมาห้าสามเจ็ดนะคะ
ปูสี่เจ็ดสองนะครับเนาะ
อ่า ศูนย์ก็มาอยู่เลย
ครับผม
มักมักหลายมักศูนย์
อืม
นะคะ
เขาสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดนะคะ
เขาของเพิ่นนะครับเนาะ
ค่ะ ปูสี่เจ็ดสองค่ะ
ปูสี่เจ็ดสองเขาเนาะครับเนาะสามเจ็ดพี่น้อง
อืม
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อกดติดตามไว้กด
ทั้งทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
ครับทั้งสามตัว
มีอีกไหมเนาะมาเองเนาะ
เนาะครับเนาะ กล้วยตานี่เข้าสามตัวได้เด้อพี่น้องเด้อกล้วยแม่กล้วยตานี่
อืมกล้วยตานีน่าสนใจมากเพราะว่ามีหน่อยตัวเพิ่นขึ้นให้เห็นอีหลีเลขเจ็ด
อ่า ครับเอา เนาะครับเนาะ
เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสามมื้อนั้นแอดก็เห็น
เนาะครับเนาะ
สำหรับแม่ตานีเด้อค่ะเด้อ
แม่ตานี่เข้าเต็มเต็มเด้อ
กดติดตามไว้ค่ะศูนย์สามเจ็ดเห็นบ่พี่น้องเอ้ยแม่ตานีเจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์สามเจ็ดพี่น้อง ศูนย์ ครับผม
เห็นไหมคะแคปภาพสำหรับเก้าห้านั่นเฮทั้งประเทศค่ะ
ครับผม
เนาะมาเองเนาะ
ครับผม
เก้าห้านี่เฮทั้งประเทศ
เก้าห้าค่ารถแม่สมพรค่าน้ำมัน
ศูนย์ แมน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 
เจอที่ไหนแวะปั๊มที่นั่น
อื
นะครับค่าน้ำมันอ่าฮอดแท้เพิ่นว่า
ม โอ้เหลือเชื่อค่ะ
อันนี้นี่พี่น้องเอ้ยศูนย์
เหลือเชื่อค่ะแม่ตานี
ศูนย์สามเจ็ด
เหลือเชื่อมาเหนือเมฆเลย
เขาอีหลีพี่น้องศูนย์สามเจ็ด
เออไม่ต้องพูดมากเจ็บคอเพิ่นขึ้นให้งามงามค่ะพี่น้อง
อ่า อ่าเห็นคักบ่พี่น้องเห็นคักบ่
เพิ่นขึ้นให้งามอีหลีค่ะ
นั่นครับผมเนาะ
อ่าเก้าห้าก็เฮทั้งประเทศ
ครับผม
อ่าแอดก็ได้เหมือนกันฉลาก
เลขปูสี่เจ็ดสองกับเขาสามเจ็ดที่กันนะพี่น้องเด้อเอา
อืมปูสี่เจ็ดสองค่ะ
ตามนั่นครับผม เอาเขาเต็มเต็ม
กดติดตามไว้เนาะมาเองเนาะ
ครับผมกดติดตามแอดมินจะไปพาไปเฮ็ดอีกขออีกเนาะครับเนาะ
อ่าโดยเฉพาะแม่ตานีจะต้องได้ล่ำ
แม่ตอนนี้เข้าสามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่า
เหลือเชื่อ
เนาะเนาะครับเนาะ
เขา มือนั้นที่เขาไปนะเออบ่ได้บอกเพิ่นว่าสิไปขอแนวทางมือใดเนาะ
ครับผมเนาะ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าขอแมนขอวันที่หนึ่งเด้อเนาะ
งวดแรกงวดแรกอืม ครับผม
ขอกับแม่ตานีเฮาเอากดติดตามไว้พี่น้อง
ครับ ครับผม
กดติดตามนะ
อ่าครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกันครับผม
ค่ะ
ขอให้โชคดีมีไส้เฮกันทั่วหน้าครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เข้าเต็มๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ